ยังคิดถึงยังโหยหากันอยู่บ้างไหม นึกถึงเขานะคะ มาดูซิว่าห่างกันไปแบบนี้ยังมีความคิดถึงอะไรอาวรณ์กันอยู่หรือเปล่า คิดถึงค่ะ <laughs> ต้องบอกเลยว่าคนคนนี้นั้นเนี่ยมีความคิดถึงคุณอยู่เลยแหละนะคะ ถ้าอยู่ไกลนั้นเนี่ยอยากจะ action เข้าหาคุณจะแย่แล้วค่ะ อยากทักหาอยากมาหา แล้วก็อยากที่จะให้คุณนั้นเนี่ยนะคะ ได้ติดต่อมา พลังงานนี้เขามีแรงปรารถนากับคุณมากเลยนะคะ เพียงแต่ว่าความอยากนั้นเนี่ยมันติดอยู่ตรงอีโก้ของเขาเองค่ะ ที่มันยังดูไม่มีการ action ใดๆ เขาค่อนข้างหมกมุ่นครุ่นคิดเรื่องของคุณ ส่องคุณ นึกถึงคุณ และยังตัดคุณไม่ได้ คนคนนี้บอกเลยว่าคุณนั้นเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเขานั้นเนี่ยรู้สึกยังไง แต่ในฝั่งของเขาเองนั้นเนี่ยถ้าไม่มีการ action ใดๆ ใจเองอยู่ไม่สุขค่ะ คิดถึงโหยหาอยาก action ทักหา แต่ติดที่อีโก้ เขาอะยังหมกมุ่นเรื่องของคุณอยู่เลยค่ะ